ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับ Ninja จะมาสอนในเรื่องของการติดตั้ง Trade Setup นะครับ ในรูปแบบของ Price Cycle นะครับ อันดับที่หนึ่งเลยก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูในตัวของการ recap กราฟของวันที่ สิบเจ็ด หรือ วันวันอังคารวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ว่าในช่วงของตลาดเอเชียเนี่ยทำไมถึงมีการเทขายนะครับ ชุดนี้ลงไปนะครับ มันอยู่ในส่วนประกอบของตัวระบบของเราไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้ง Trade Setup กันนะครับ คราวนี้ต่อไปนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือ ตัวของโครงสร้างนะครับ ก่อนที่ตลาดเอเชียจะเปิดนะครับ คือผมนะครับจะตีกรอบเอเชียไว้ตอน เก้าโมงนะครับ แต่จริงๆแล้วในเวลาจริงๆเนี่ยก็คือตั้งแต่ เจ็ดโมงเป็นต้นมาเนาะนะครับ เจ็ดโมงตรงนะครับ ตรงนี้นะครับคือกรอบที่เริ่มดำเนินการของตลาดเอเชียนะครับ นั่นหมายความว่าก่อนที่จะถึง เจ็ดโมงนะครับ ราคาเนี่ยนะครับ มีการทำ high และทำ low ตรงนี้ไว้ ถามว่า high และ low ตรงนี้คืออะไรนะครับ high และ low ตรงนี้คือกรอบของโครงสร้างขาขึ้นนะครับ นะฮะ เมื่อเรารู้แล้วว่า high และ low ตรงนี้คือกรอบของโครงสร้างขาขึ้นนะครับ คราวนี้สิ่งสำคัญถัดไปเลยก็คือ แล้วการที่เขากลับมานะครับ เขาควรที่จะกลับมา confirm demand แล้วขึ้นต่อ แต่สิ่งที่เขาทำเขาไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ เขากลายเป็นการสร้างนะครับ cycle หรือว่า phase ของการกลับตัวในรูปแบบของ pattern นะครับ ซึ่งสังเกตดูดีๆนะครับว่าบริเวณของ high ตรงนี้นะครับ มีการทำ high ที่สูงขึ้นนะครับ แต่มีการเบรกอะไรครับนะฮะดูดีๆนะครับ จุดนี้นี่คือ swing high แล้วก็กลับมาทำ low ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปทำ high นะครับ แล้วก็หยุดดีๆก็กลับมาทำ lower low เลยนะครับ ดังนั้นหมายความว่าตรงนี้ เรารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้คือ pattern ของ pattern กลับตัวของ เอ็ม สอง นะครับ ลักษณะ เอ็ม สอง ก็จะเป็นในบริเวณของไหล่ซ้ายนะครับ มี จำนวนลักษณะของ high นะครับที่ต่ำกว่าไหล่ขวานั่นเองนะครับ ไหล่ขวาก็จะยกสูงขึ้นแล้วก็ break neckline ตัวเองลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณของ pattern กลับตัวนะครับ ตรงนี้ก็คือ neckline นะครับ เอส อาร์ Fib นะครับ คราวนี้เมื่อมันเบรกลงมาแล้วนะครับ สิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือ เขาเบรกลงไปนะครับทำลายนะครับ แนวรับตรงนี้นะครับ ของโครงสร้างขาขึ้นนะครับ กลายเป็นว่าตรงนี้นะครับ เกิดการ confirm นะครับ สัญญาณ pattern กลับตัวนะครับ pattern อ่านะครับ ตรงนี้ผมก็จะใส่ไว้ว่าเป็น pattern กลับตัวของ เอ็ม สอง นะครับ พอเราได้ pattern กลับตัวเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยส่วนตัวนะ ผมจะยังไม่รีบเข้า buy เหตุผลที่ต้องรอให้ราคา retest เนี่ย เพราะว่าตรงนี้มันมีโอกาสที่จะมองตรงเนี้ย นะครับ แนวรับตรงนี้เป็น liquidity หรือ เอส เอส แอล หรือ equal low แล้วก็ขึ้นไปต่อได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับในการเล่นที่ จุดแรกของ Setup เลยดังนั้นหมายความว่า Pattern ผมจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ต่อเมื่อมีการกำหนดว่าสวิงตรงนี้คือ lower high ครับ อ่านะฮะเมื่อมีการกำหนดได้แล้วเนี่ยนะดังนั้นหมายความว่าเราจะต้องรอให้ราคา เกิดการ redist แล้วก็ BOS ได้นะครับ เราก็จะใส่ตรงนี้นะครับคือการ BOS นะครับ เมื่อมีการ BOS ได้แล้วเนี่ยนะสังเกตนะครับว่าชุดตรงนี้เนี่ย คือ expansion หนึ่งชุดนะครับ ใน expansion หนึ่งชุดตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีในตัวของ อ่า supply เนี่ยที่ส่งราคาออกมาสวยๆหรือมี หรือทรงพลังเนี่ยนะครับส่งมา break neckline แล้วก็ change of character two กลับไป sweep แล้วก็ไปรับที่ order block แท่งนี้นะครับของหัว pattern กลับตัว นะครับ นะฮะแล้วก็สร้าง order block ใหม่ตรงนี้นะครับ พอสร้าง order block ใหม่เสร็จปุ๊บนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือส่งราคาลงไปทำ lower low ได้ นั่นหมายความว่าตรงนี้มีการ confirm trend นะครับ นะฮะ แล้วก็เราอาจจะมองหาพวกเทคนิคดั้งเดิมของตัว Ninja ก็คือ break block ก็คือตรงชุดนี้นะครับอ่ามี hidden supply เนี่ยนะครับถูก overlap ขึ้นไปนะครับ โดยที่สังเกตดูนะว่า ผมพยายามจะบอกว่าชุด redist เนี่ยคือชุดที่มันมีการเล่น กับของที่มีนัยสำคัญนะครับ แต่ว่ากลับขึ้นไป overlap แล้วก็กลับไปยังทิศทางเดิม อันนี้ก็คือ break block นะครับผมในตัวของ hidden supply ไอ้ drop by drop ชุดนี้นะครับนะฮะมีการสร้างแนวต้านนะครับ แล้วก็เห็นมาว่าเปลี่ยนเป็นแนวรับด้วยนะครับ มี เอส อาร์ ตรงนี้นะครับ นะฮะก็จะทำให้สามารถเข้าออเดอร์ได้คมมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงทับซ้อนครับ จุดที่เป็น supply นะครับตัวล่าสุดนะครับก็คือตรงนี้ นะครับ supply ตรงนี้นะครับสามารถยิง imbalance ตรงนี้ลงไปได้นะครับนะฮะก็เพิ่มนัยสำคัญหรือจุด ดึงดูดราคานะครับที่ค่อนข้างดีเลย มันเป็นการบ่งบอกว่า order seller ตรงนี้นะครับสามารถสร้าง imbalance นะครับ แต่อย่าลืมว่าเราจะต้องให้มันสร้าง order flow โดยการเกิด redist ก่อน ไม่ใช่ว่าจะรีบเข้าเลยทุกๆ ครั้งนะครับ จะต้องเกิด pattern เป็น step ก่อน pattern เสร็จเนี่ยนะครับแล้วก็เกิดการ BOS อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในชุดของการที่ราคาเนี่ยขึ้นไป retracement ของชุด BOS เนี่ยจะต้องไปสร้าง บี บี ไว้ด้วยนะครับ จะทำให้ตัวชุดของ redist มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะมาเล่นหน้างานอีกรอบหนึ่งในชุดที่เป็น ตัวของ supply เนี่ยที่ส่งนะครับ ราคา ลงไปเกิด เอ็ม เอส เอส ภายในนะครับนะฮะแล้วก็เป็น fresh supply ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ตัว supply ที่มีคุณภาพนะครับบวก เอฟ วี จี นะครับ เราก็จะเขียนไว้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะวางออเดอร์ที่ตัวของ supply ตัวนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ stop loss ที่ high supply เลยก็ได้ หรือว่า stop loss ที่ high ของชุดของ redist เลยก็ได้นะครับ ออกที่ low เดิม หรือว่าออกตามระยะ Fibo นะครับ ถ้าระยะ Fibo ก็จะวัดที่ pattern กลับตัวนะครับ แล้วก็สังเกตว่า ที พี ของระบบผมก็คืออยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สามารถออกได้ตั้งแต่ สองร้อย นะครับ แล้วก็ สามร้อย นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอา อาร์ อาร์ เยอะหรือ อาร์ อาร์ น้อยนะครับ ตามที่สะดวกอ่า ตอนไปเก็บสถิติเลยแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับนะฮะก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังเดี๋ยวเจอกัน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ